ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเท่งเถิดเทิงครับ หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อน้อง หนูชื่อเด็กหญิงเมย่าค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงเมย่าสุดสวยสุดสวยสุดสวยค่ะ
เมญ่าสุดสวย มาเรื่อยนะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรคะเนี่ยนี่คืออะไรคะเนี่ย นี่คือ อิ่ม
อิ่มจับยวน
อิ่มปั๊บจับยวนของแม่
มาลามาลา มาลา ช่องเมย่ากับช่องโบจ๋ากับช่องชิมินกับโบจ๋ากับแม่ เบเบอรี่นะคะ
เมมเบอรี่นะคะ และสั่งซื้อได้ที่ไหนเนี่ยนี่รูปโฉมใหม่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะมันมีขนมปังด้วย
เอาขนมปังมาไหนเนี่ย
ไม่ใช่
นี่ก็คือ
มันไม่
อร่อยกว่าเดิมอีกและเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เป็นรูปลักษณ์อย่างนี้สวยเห็นไหมนี่สวยเลย สั่งซื้อที่
มีชื่อแดะมีชื่อแดะ
มีชื่อด้วย
ชื่อแดะ
มีชื่อด้วยสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจเท่งเถิดเทิง
ชื่อผมเธอ
หรือไม่ก็ที่ตลาดไหนนะ
เชื่อว่าเท่งแบบนี้นะคะ
เท่งแฟมิลี่ครับเปิด
เพราะ ลาไปตลาดเท่งใช่ปะคะเรามาดูถ่ายรูปกันนะคะ
อย่าลืมทานลูกกันนะคะแล้วไปตลาดเท่งเถิดเทิงก็ต้องกินขนม ขนมอะไรคะ
ขนมจับเยือ
ขนมจับยวนให้เป็นขนมจีนทั้งหน่อยก็ไม่ได้
ถ้าใคร
ขนมจับยวน
อยากถ่ายรูปกับเมย่าก็มาที่ตลาดเท่งแฟมิลี่เลยนะคะ
ตลาดเท่งแฟมิลี่ <laughs> โอเค บอกที่ว่า อร่อยไหมทานบอกที่
อร่อยมากเลยนะคะ จับยวนอ่ะมันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะคะ
การันตีความอร่อยโดยแม่
มาลา
การันตีความอร่อยโดยแม่
มาลา
แม่มาลา
แม่มาลาช่องอะไรคะ
ช่องอะไรช่อง
ช่องอะไร
พ่อจ๋ากับเมย่า
เมย่าแฟมิลี่เลยค่ะ
อืม แกมิลลี่มาจากไหนอะเนี่ย
ไม่รู้เขา
ฮะ
เดี๋ยวเราอะพิมพ์เรานะคะเพราะเราอะมีใหญ่ มีทั้งรสสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนะคะ
เป็นขนมไปแล้วมีสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตอีก
แล้ววันนี้เราก็จบแล้วนะคะเพราะเรามีใหญ่เยอะมากแล้วต้องเก็บแล้วค่ะ
โอเค ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
จับยวนแม่มาลา
ถ้าอยากมาก็บอกเมย่าแฟมิลี่เลยนะคะมา
โอเคอย่าลืมสับเลยนะ
แต่ลืมเอาจับยวนใหญ่เลยมันมีไอ้นี่ด้วยนะคะแต่ลืมกินนะคะกดใจด้วยนะคะ
กดใจด้วย
โอเค
กดใจด้วย
ใจด้วย ตายแล้วอยู่
ขนมจีนค่ะ
อิ่มปั๊บจั๊บญวนค่ะ มาก็ผิดเลยใช่ไหมขนมจีน